โอ้ มีตัวองค์งามๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตัวองค์งามๆพระก็เลยนี่มาเรียนบ้านพ่อใหญ่จันทร์ยง เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่บ่ได้พ้อหน้าเพิ่นโดนแล้วล่ะ
พิธีกร พอพาม
เออพ่อพราหมณ์เพิ่นเป็นพิธีกร หมอสวดหมอพราหมณ์ เออ หมอพราหมณ์ตั่ว ผูกคอต่อแขน งานบวชงานแต่งงานงาน สู่ขวัญอิหยังเพิ่นเฮ็ดเป็นหมด มื้อนี้มาก็มาถาม
ตกเคราะห์ลายอุบาทบ่ดีก็แต่ว่าเคราะห์ตอนจะตายก็
เออ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะ
สาธุลาภ
เออ อยู่นี่ล่ะ
มาลงแล้วตกลาภกันตกลาภละ
เออ ปีมะโรงเนาะ ปีใหม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มา
ตกปีใหม่แล้ว ปีมะโรง ปีนี้ผู้ใดเกิดปีมะบ่พ่อใหญ่
มา
มะโรงจักปีฮึ สี่สิบแปดแล้วบ่
อืม
มะโรงมันเข้าสี่รอบเนาะ ครบครบสี่รอบแล้ว สี่สิบแปดปี มาถามความฝันพ่อใหญ่พร้อมเดะมื้อนี้ <laughs> งวดก่อน งวดว่างหั้นก็ว่าฝันแม่น
อืม
เข้าอยู่ว่าซั้นว่างวดนี้ก็ถามความฝันใหม่ อืม
หกสามหนึ่งหกเก้า
ตัวใดก็พ่อใหญ่
หกสามหนึ่งหกเก้า
หกสามหกเก้า อืม
มาแล้ว
แต่ว่ามั่นใจหกแม่นบ่
แน่น
โอ้ มั่นใจหก มาแท้แน่นอน หมู่บนกำลังคิดว่าติ
ถูกต้อง
<laughs> เบิ่งเปียงหินหยังพ่อใหญ่เอิ้นหินหยังนี่
ก็เลยมา เห็นศิลาอันเห็นอย่างของธาตุพนม
หินธาตุพนม
นั่นเป็นของเขาของคุณ
อืม ได้มาไสก็พ่อใหญ่
ลุงสวัสดิ์ธาตุพนมล่อไว้บูชา
โอ้ ร้านลุงสวัสดิ์นั่นบ่
มาเก็บไว้
เอามาแต่พระธาตุพนม เอามาให้พ่อใหญ่เป็นคนบูชา เป็นคนเบิ่งคนแยง
อ่า
ไว้ถ้าเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลานนำ
อืม
อืม สาธุสาธุโชคให้มัน โอ้
มีเหมือนนี่ผมสีหนามีบังนี่คุณ
บ่ ทางพู้นก็มีพรหมสีหน้านำ
เดี๋ยวจิตเราจัดออกมาไว้
อื
กันมาไทย
ม พรหมสีหน้าก็มี อันนี้มันหยังนี่พ่อใหญ่ นาคปกบ่
เออนะผมตั้ง